สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ต่อไปจะเป็น EP ที่ หก ของการใช้ เอ ไอ ในแอป Uraverse สำหรับ Android นะ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าจะมาถึงวิธีการใช้ เอ ไอ ในแบบที่สี่นะครับ ในแบบที่สี่ก็คือจะใช้เพื่อดูจรหรือพยากรณ์จรทำนายจรนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเข้ามาที่เมนู แล้วก็เข้าไปที่แต่งจาน ในหน้าหนึ่งเราใช้เพื่อพยากรณ์กำเนิดนะครับ โดยใช้เส้นมุมสัมพันธ์กำเนิดตรงนี้แล้วก็กดปุ่มคำแปลนะครับ อันนี้คือที่แสดงไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะ ในหน้าสองครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการพยากรณ์จรนะครับ โดยใช้มุมสัมพันธ์จรโค้งสุริยะ ติ๊กที่ V V คูณสอง ระยะวังกะตั้งเอง เช่นในที่นี้ใช้จาน ยี่สิบสององศาครึ่ง ผมใช้ระยะวังกะ ศูนย์จุดห้า นะฮะ อันนี้ก็มาติ๊กที่คำแปลใต้แผนภาพนะครับ ตัวเลือกที่สองนี่นะครับ แอปก็จะแสดงมุมสัมพันธ์จากดวงโค้งไปยังดวงกำเนิดนะครับจำนวนมากเลยนะครับ เท่าที่ที่มันมีได้นะครับอ๋อจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเป็นดวงที่มีกำเนิด วี หนึ่ง วี สอง หรือจรปัจจุบันด้วยนะครับ แอปก็สามารถคำนวณให้ได้นะครับ หรือถ้าเราจะเปิดเราก็มาที่แผนภาพนะครับ เช่นเลือกเป็น R วี หนึ่ง วี สอง T เป็นต้นนะครับ ก็จะได้แผนภาพที่สอดคล้องกันไปด้วย อีกทีนะครับ เข้ามาที่แต่งจานครับ เข้ามาที่หน้าสองครับ แล้วก็เลือกคำแปลใต้แผนภาพนะครับ อีกทีนะครับ เข้ามาที่แต่งจาน เข้ามาที่หน้าสองนะครับ จะเห็นว่าคำแปลใต้แผนภาพที่อยู่แล้วก็คือ มันจะคำนวณ แล้วก็เลือกชุดดาวที่จะใช้ในการพยากรณ์ด้วย เอ ไอ ออกมาให้นะฮะ อันนี้มันมีปุ่มเลือกปัจจัยอยู่ด้านบนชุดตัวเลือกนี้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ปัจจัยใดบ้างนะครับ ผมมักจะใช้เมษเมริเดียนลัคนาจันทร์อาทิตย์ราหู อันนี้เป็นจุดเจ้าชะตา แล้วก็ใช้พุธศุกร์อังคารเป็นจุดที่มีความเป็นส่วนตัวเป็นดาวเดินเร็วนะ เป็นดาวพฤติกรรมส่วนตัวของเจ้าชะตา อีกอันหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือมฤตยูกับพลูโตซึ่งมันหมายถึง ความฉับพลันความเกิดอย่างเด็ดขาดนะครับและการเปลี่ยนแปลงก็คือพลูโต และอีกตัวหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือโพไซดอน มันแปลว่าความจริงแท้แน่นอนนะครับอันนี้เป็น ดาวส่วนใหญ่ที่ผมจะติ๊กถูกอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแชร์หรือการสอนกันนะครับสำหรับลูกศิษย์ที่เรียนอยู่ แต่ถ้าจะใช้ตามนี้ก็ต้องติ๊กอันนี้ด้วยนะฮะแสดงเฉพาะดาวที่ เฉพาะที่มีปัจจัยดังนี้นะ ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีไม่เอาวงเล็บเนี่ยนะก็คือจะกรองออกเฉพาะ ที่มีดาวเหล่านี้เท่านั้นนะครับสูตรไหนที่ไม่มีดาวเหล่านี้ก็ไม่เอาแต่ถ้าเราติ๊กออกนะครับก็คือเอาทุกดาวนะครับ ในที่นี้จะสาธิตแบบกว้างๆก็จะเอาทุกดาวแล้วกันแต่เนื่องจากผมเปิดเข้ามาหน้านี้แล้วมีติ๊กให้เห็นอยู่ก็เลย จะโชว์ให้ดูแล้วอธิบายให้ดูอย่างที่ว่าไปนะฮะไม่ได้โชว์ให้ดูอธิบายให้ฟังเฉยๆนะถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ปิดไปครับตอนนี้เราเท่ากับว่าเราเอาทุกอันนะครับอีกทีนะฮะเมนูแต่งจานหน้าสอง ติ๊กคำแปลใต้แผนภาพอันนี้ติ๊กออกก่อนแล้วก็ติ๊กเข้านะครับ ถ้าดูมาทั้งห้า EP แล้วตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ กดปุ่ม เอ ไอ ครับ เพื่อนำข้อมูลที่โปรแกรมแอปหาได้พร้อมทั้งคำแปลที่แอป คัดกรองออกมานะครับวิ่งไปที่ Open Chat OpenAI Chat จี พี ที โฟร์ โอ นะครับ มันก็จะทำการเรียบเรียงนะครับวิเคราะห์และเรียบเรียงออกมาให้ว่า จากการวิเคราะห์ดวงชะตาเดี๋ยวผมขออนุญาตกดปุ่มเต็มจอที่มุมล่างซ้ายนะฮะ จากการวิเคราะห์ดวงชะตาของเจ้าของดวงที่มีอายุ สองร้อยสองจุดเก้าสี่ ปีและเป็นเพศอื่นๆหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส นะอันนี้ที่เป็นเพศอื่นๆเพราะว่าเป็นดวงเมืองประเทศไทยนะครับพบว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจและควรให้ความสำคัญดังนี้การติดต่อและความสัมพันธ์เขาก็จะทำนายไปความรักและแรงดึงดูดการงานและสุขภาพการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการ ความท้าทายและวิบากกรรมอันนี้นะครับ หัวข้อต่างนี้จะไม่แน่นอนนะครับแล้วแต่เรื่องที่ดาวมันมีบอกนะครับแล้วเขาก็เอาดาวมาสรุปเป็นเรื่องต่างๆให้นะ แล้วก็ไม่สรุปนะครับเจ้าของดวงมีความสามารถและอย่างนี้นะครับนี่คือที่ เอ ไอ นำไปเรียบเรียงให้เราอ่านได้ อย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นดวงคนเหล่านี้สำนวนก็จะ รู้เพศนะครับเพศชายเพศหญิงอย่างเงี้ยก็จะสำนวนก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะ คุณสมบัติของเจ้าชะตาที่มันรู้นะฮะ ซึ่งแอปแอบ ส่งไปพูดคุยกับ เอ ไอ มาให้นะครับ ย่อลงนะครับนี่คือการใช้ในแบบที่สี่นะครับการใช้ เอ ไอ ในแบบที่สี่ โดยใช้ปุ่มเดียวกันนะครับหมดนะครับก็คือปุ่มที่มีปุ่ม เอ ไอ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ปุ่มเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะทายเดิมกำเนิดนะชายแกนที่ตั้งแล้วก็ทายจรนะครับ ก็ใช้ปุ่มเดียวเดียวกันนี้หมดยกเว้นนะครับถ้าอยากจะดูเรื่องป้อนสูตรเองนะครับก็ป้อนสูตรแล้วก็ป้อนคำถามแล้วก็กดปุ่ม เอ ไอ ทางขวานี้นะครับ อันนี้ ไม่ต้องกดปุ่ม ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าจะผ่านเข้ามาในหน้านี้ก็มาที่เมนูแล้วตั้งค่าแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้ เอ ไอ เนี่ยนะครับ หรือถ้าผ่านเข้ามาจากจากหน้านู้นแล้วนะครับ นะปิดปิดนะจากปุ่ม เอ ไอ ด้านล่างแล้วเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็ใช้ต่อไปได้เลยแต่ถ้า กดปุ่มตอนนี้มันจะกลายเป็นวิ่งไปประมวลที่ Open เอ ไอ Chat จี พี ที โฟร์ โอ มาอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็ เสียค่าใช้จ่ายก็เสียเวลานะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับก็เหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าอยากจะใช้ในแบบ ป้อนสูตรแล้วก็ป้อนคำถามแล้วก็กดปุ่ม เอ ไอ ก็ใช้ต่อไปได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีหน้านี้ก็เข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็ เอ ไอ ครับแต่ อันนี้ก็อธิบายให้ละเอียดนะวนไปวนมาซ้ำๆนะครับสำหรับมุมมองผมคืออธิบายซ้ำมากไปหน่อยนะครับ แต่ผมก็ห่วงว่าเดี๋ยวท่านที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ โอเค น่าจะครบถ้วนนะครับจบที่หกคลิปนะครับเดิมที่ตั้งไว้แค่สี่คลิปจะอธิบาย วิธีละหนึ่งคลิปนะครับแต่เนื่องจากอธิบายวิธีที่สามไป สักสามคลิปมันก็เลยงอกออกมาเป็นหกคลิปนะครับ